ดีไหม ถ้ามีก็มีไม่เลย ลงทะเบียนยังคะ อ๋อมาเลยรออยู่
การมณฑลทหารบกที่44หมดเอา กับผมสิบโทอนุชาทิพย์จักรพนักงานส่งเสริมอาชีพสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตชุมพรนำบุตรทหารผ่านศึกนอกประจำการบัตรชั้นที่2บัตรชั้นที่3และบัตรชั้นที่4เข้าพิธีรับมอบทุนการศึกษาประจำปีการศึกษา 2567 จำนวน 54 ทุนบัดนี้พร้อมแล้วครับ
ขอเรียนเชิญ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบก ค่ะ
บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 44 หัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตชุมพร ดิฉัน นางนงนุช บุญญาพิทักษ์ ผู้ช่วยหัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตชุมพร ในนามของนักเรียนรับทุนทุกคน ขอขอบพระคุณท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 44 หัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตชุมพร เป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาเสียสละเวลามาเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2567 ขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในวันนี้ ดิฉันขออนุญาต เรียนถึงความเป็นมาของการมอบทุนการศึกษาพระบรมราชูปถัมภ์ได้ดำเนินการให้มีการสอบชิงทุนการศึกษา บุตรทหารผ่านศึกนอกประจำการบัตรชั้นที่ 4 ประจำปีการศึกษา 2567 ในพื้นที่รับผิดชอบของสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตชุมพรจำนวน 3 จังหวัด ได้แก่จังหวัดชุมพร จังหวัดระนอง และจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อขอรับจนจบการศึกษาระดับปริญญาตรีในประเทศ องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกมีทุนการศึกษาจำนวน 900 ทุน ทุนละ และในโอกาสนี้สำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตชุมพร ได้เชิญ อดีตนักเรียนทุนที่สำเร็จการศึกษาและประสบความสำเร็จในอาชีพการ
ขอเรียนเชิญบุตรทหารผ่านศึกที่ได้รับทุนการศึกษาจากองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ซึ่งจบการศึกษาและมาเล่า ประสบการณ์ ที่ตัวเองได้ประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน ในวันนี้นะคะ คือสิบโทสุริยาสุขห้วยพระ ซึ่งเป็นบุตรของสิบตรีสุกิจสุขห้วยพระ ทหารผ่านศึกนอกประจำการบัตรชั้นที่ 4 ซึ่งได้รับทุนการศึกษา
ฝ่ายปฏิบัติการกับผมสิบโทสุริยาสุขพระ ตำแหน่งช่างยานยนต์ล้อและล้อรถสำนักงานขนส่งมณฑลบกที่ 44 ครับ ครับ กับผมเคยได้รับทุนขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเมื่อปี 2563 ครับ และได้นำทุน ที่ได้ไปศึกษาต่อในโรงเรียนช่างฝึกทหารครับเป็นระยะเวลา 3 ปี ครับ ทุนที่ได้ปีละหมื่นครับ มันเป็นทุนที่อาจจะไม่ได้เยอะมากครับ แต่ถ้าเราจัดสรรใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุด มันจะทำให้เราสามารถ ลดแบ่งเบาภาระจากผู้ปกครองได้เยอะเลยครับ เหมือนกับผมที่ไปเรียนอยู่ที่โรงเรียนช่างฝึกทหารครับ ได้ใช้ทุนปีละหมื่นครับ ในการ ซื้อเครื่องแต่งกายครับ เช่นรองเท้าคอมแบท และแบ่งบางส่วนครับในการแบ่งเบาภาระของค่าใช้จ่าย ค่าขนม ค่าอุปกรณ์การเรียนต่างๆครับ มัน มันก็ไม่เยอะนะครับถ้าพูดแต่ว่า ถ้าคิดดูแล้วครับปีละหมื่นครับถ้าแบ่งให้ใช้ดีๆครับมันสามารถใช้ได้เยอะเลยนะครับ ครับ ให้น้องๆครับตั้งใจเรียนครับ แล้วก็ เดินตามเส้นทางความฝันของตัวเองโดยการใช้ทุนปีละหมื่นครับใช้ เหมือนน้องบางคน ถ้าอยากเป็นช่าง ก็นำเงินที่ได้ครับไปซื้ออุปกรณ์ครับมาฝึกลองต่างๆ ในการซ่อมการถอดชิ้นส่วนต่างๆครับน้องบางคนครับสามารถใช้ทุนที่ได้ครับ ไปใช้ในการเรียนพิเศษครับหาความรู้เพิ่มเติม ซื้อหนังสือต่างๆมาอ่านได้ครับครับขอบคุณครับ
ศึกษาเพื่อจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือเทียบเท่าจนจบปริญญาตรี
อธิบาย ดีด้วย
นายคุณุช สุวรรณภักดี นายเจตาพรเหมศรี นายฉันประภัสคมสาร
ฟังแล้วใช่ไหมที่เขาได้รับทุนนะ เดือนละพันนะ
นางสาวนิชาภักดี นายทศพลเพชรวัน
เรียนมไหนแล้วเนี่ย
นายธนบดีช่วยชุมหนู
มวย่อจาก
นายนฤบดินทร์เรืองโรจน์นางสาวนาเดียยอดเมฆนายทิติธรสังช่วย
อบจ อบตย่อจาก
นายธปกรณ์ธีรการ นางสาวประทุมรัตน์สุวรรณรัตน์
ใช่
นางสาวประภาดา
ก็เป็นอะไร
แพรเพชรทอง
รู้จักไหมอาศึก ยินดีด้วยนะ มทว คอย เรื่องอะไร ท่าข้าม
นางสมรัตน์ นายภูมิรัตน์ น้อย นางสาวรัตนาวดีกลั่นบัวเพชร นายวัฒนาแดงมา นางสาวภูริสากำเนิดรัก นายศักดิ์สิทธิ์อาศัยงา นายผุษกรไกรวงศ์ นางสาวสุพัชดางามจันทร์ ปันผล นางสาวโสภิตาเมืองนิเวศ นางสาวสายพิรุณ อุ้มสกุลวัฒนา นายอภิรักษ์อินยิ้ม นายอารักษ์เกตแก้ว นางสาวอารีรัตน์เพชรชนะ นายสิทธิเชษฐ์ทองสม นายวันชิตหัสดิน นางสาวพลชนกชื่นตรง นางสาวพินยุพา พหรัตน์ นางสาวดุษฎีบัวชาวเกาะ
ฝ่ายเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ 44 ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึก จังหวัดชุมพรท่านอาจารย์ จากผู้แทนโรงเรียนศรียภัยและอาจารย์ผู้แทนโรงเรียนสาเผดิมวิทยา นายกสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดชุมพรประธานเครือข่ายทหารผ่านศึกจังหวัดชุมพรประธานเครือข่ายทหารผ่านศึกอำเภอเมืองชุมพร ลูกๆนักเรียนที่ได้รับทุนการศึกษาที่รักทุกท่านครับ ผมในนามของ กำลังพลข้าราชการทหาร โดยเฉพาะสำนักงานองค์การ สำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะครับต้อง ขอแสดงความยินดีกับลูกๆทุกท่านนะครับที่ ได้มีโอกาสเข้ามารับทุนการศึกษาในวันนี้ ผมเองก็รู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีนะครับที่ได้ มาเห็นลูกๆได้รับทุนเพื่อเป็นทุนการศึกษา ซึ่ง องค์การทหารผ่านศึกเป็นหน่วยงานหนึ่งที่ ดูแล ทหาร นะครับทหารที่ประจำการก็จะมีกองทัพบก กองทัพเรือกองทัพอากาศดูแลอยู่ แต่เมื่อทหารเหล่านั้นปลดประจำการไปนะครับ ปลดประจำการไป กองทัพก็ยังดูแลอยู่โดยหน่วยงานเรียกว่าองค์การทหารผ่านศึก ซึ่งในแต่ละเขตของพื้นที่นะครับที่กระจายอยู่ทั่วประเทศไทยก็จะมีสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ลูกๆคงได้รู้จักคำว่าทหาร แต่พูดถึงว่าทหารผ่านศึก ลูกๆก็คงเข้าใจนะครับเพราะเป็น ลูกๆเป็นคนที่มีการศึกษาพอคำว่าทหารผ่านศึกแสดงว่าได้เคยผ่านการสู้รบ หรือผ่านการปฏิบัติหน้าที่ที่เสียสละและอดทนของทหารเหล่านั้น ซึ่งบังเอิญทหารเหล่านั้นที่ไปปฏิบัติหน้าที่และได้ผ่านการปฏิบัติงาน ด้วยความยากลำบากและเสี่ยงอันตรายยอมสละแม้กระทั่งชีวิตของตนเอง แต่เมื่อทหารเหล่านั้นนะครับปลดประจำการออกไปหรือบางท่านก็ พิการนะครับทุพพลภาพหรือได้รับการบาดเจ็บจากการสู้รบก็ปลดประจำการเช่นเดียวกันบางส่วนก็เสียชีวิตไป ซึ่งเขาเหล่านั้น จากที่ทราบก็คือทุกท่านลูกๆที่มารับทุนวันนี้ จะต้องมีคนใดคนหนึ่งในครอบครัวโดยเฉพาะ พ่อ หรือบางท่านอาจจะมีแม่มีไหม มีแม่เป็นทหารผ่านศึก ซึ่งจากความเหน็ดเหนื่อยความเสียสละที่พ่อหรือแม่ของพวกเราเนี่ย ไป ปฏิบัติหน้าที่ในการปกป้องประเทศชาติปกป้องอธิปไตยหรือช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอะไรก็แล้วแต่ก็ได้ผ่านตรงนั้นมา จึงได้เป็นคนลูกวงมาถึงเราในวันนี้ และก็ขอยินดีที่น้องๆทุกคนได้เข้ามาสู่การสอบซึ่งคุณสมบัติแรกที่น้องๆลูกๆได้รับทุนก็คือเป็นทหารผ่านศึก ซึ่งแม้ว่า ทุนที่ได้รับไปจำนวนจะไม่มากนักนะครับแต่จากที่เราได้ฟัง พี่รุ่นพี่ที่เคยได้รับทุนการศึกษาจากสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกและปัจจุบันเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วเขาก็มาปฏิบัติหน้าที่เป็นทหารเช่นเดียวกัน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีว่าเมื่อได้รับทุนแล้วถึงแม้ว่าจะไม่มากก็จริงแต่ถ้ามีการบริหารจัดการที่ดี ผมเชื่อว่าเงินก้อนนี้ จะเป็นสิ่งที่คอยเตือนลูกๆทุกคน ให้พึงระลึกเสมอว่าการที่เราได้รับทุนวันนี้และมีโอกาสเข้ามาสอบในการแข่งขันเพื่อชิงทุนในครั้งนี้ เนื่องจากพ่อหรือแม่ของพวกเราเคยเป็นทหาร ดังนั้นการเป็นทหาร <coughs> กองทัพทางราชการก็จะดูแลจนกว่าจะเสียชีวิตจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ก็อยากให้น้องได้พึงระลึกว่าเรา เป็นลูกหลานเป็นคนหนึ่งที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของบรรพบุรุษคือพ่อแม่พ่อและแม่ของพวกเราที่เคยเป็นทหาร เช่นเดียวกันในอดีตของเราที่เคยไปเสียสละและ ตรากตรำอดทนเสียสละแม้กระทั่งชีวิตเตือนใจตัวเองนะครับว่าเงินนี้ที่ได้มาเพราะบรรพบุรุษของเราเป็นผู้สร้างไว้ ถึงแม้จะน้อยก็อยากให้ลูกนำเงินนี้ไปใช้ในการศึกษาให้เกิดประโยชน์ แต่สิ่งที่ลูกๆจะตอบแทนจากการรับทุน ผมเชื่อว่าทำได้ไม่ยาก สิ่งนั้นในโอกาสที่เป็นมงคลนี้ผมขอรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ท่านเคารพนับถือตลอดจนเดชะพระบารมีอันแผ่ไพศาลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระราชทานพร ให้ลูกๆนักเรียนที่เข้ารับทุนจากสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกชุมพรเขตชุมพรและผู้เข้าร่วมทีมทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาเพื่อจากตุลพิธพรชัยทุกประการ และขอให้ลูกๆหลานๆและทุกท่านเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติ ซึ่งประเทศเราจะพัฒนาเจริญก้าวหน้าได้ยิ่งยิ่งขึ้นไปก็เพราะประชาชนไทยก็คือพวกเราทุกคนตลอดไปครับ
ครับ 1 2 3 ลูกครับ 1 2 1 2 3 ครับ 1 2 3
สักครู่ครับ3 2ครับ
ก็เล่าด้วยความภูมิใจ